โอ้ยมันช่างสดชื่นจริงๆพัดลมไอเย็นฮาตาลิเนี่ย
เอ้ย
เอาเป็นอะไรอีกล่ะพี่คิง มันนั่งหน้านิ้วคิ้วขมวดเป็นประจวดโดนฉมวกแทงไปได้
มุกอะไรของเองวะ
อ้าว
พี่ยิ่งกุ้มใจอยู่นะเว้ยก็ลูกชายมันติดพี่เด้
เอา ก็ดีแล้วหายากจะตายลูกติดพ่อเนี่ยยิ่งเป็นลูกผู้ชายด้วยนะ
นี่มันไม่ได้ติดอย่างที่เองว่าแต่ที่มันติดพี่เนี่ยคือมันติดเงินพี่ห้าพัน
ฮะ
พอทวงมันมันก็บอกว่าไม่มีให้
ถ้าอย่างนั้นผมขอติดบ้างได้ไหมเงินน่ะ
อืมถ้าจะติดมันก็ต้องเตะไอ้ติดตลาด
ถ้าเตะผมระวังติดนะ
ติดอะไร
ติดตาราง
อืมก่อนติดตารางขอต่อยให้ตะเลิด
ถ้าผมอยู่ให้ต่อยอ่ะก็ตลกแล้ว
อยู่นี่กันนี่เองรีบๆกลับเลยค่ะคุณหมอเรียกกินยาแล้วนะ
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาเอะอะไรก็เรียกกินยาตลอดตลอด
แต่ถ้าไม่กินยาตลอดตลอดเนี่ยเดี๋ยวจะเจอตะปบทั้งคู่เลยนะคะ
เฮ้ยงั้นพวกเรารีบตะเลิดตะลีตะลานไปลงตะบานกันดีกว่า
เฮ้ยพี่คิงไปก่อนเลยเดี๋ยวจะตามไปตลิดตลิด
นี่ก็หนีกันไปตลอดตลอดเลย